เรื่องเราเช้านี้ 7:42 น.นะครับกลับมาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ ของกปปส.อย่างที่เราทราบกันนะครับช่วงเช้าต่อจากเมื่อวานนี้ที่นำเสนอไปก็คือขบวนมวลชนที่นำโดยหลวงปู่พุทธอิสระออกจากแจ้งวัฒนะ ไปที่อาคารชินวัตร3ก่อนเลยนะครับก็ไปปักหลักปิดล้อมอยู่ด้านหน้าอาคารชินวัตร3จนกระทั่งขบวนของกปปส.หลักเคลื่อนขบวนมาถึงนะครับ ก็ ปิดล้อมอาคารชินวัตร3โดยที่ขบวนของหลวงปู่ก็ แยกไปที่โรงแรม
เคลื่อนออกไป
SC Park
ใช่ค่ะ
ที่อาคารชินวัตร3บรรยากาศก็ ดูเหมือนจะให้พนักงานเนี่ยหยุดงานหรือว่ากลับบ้าน ช่วงสัก 10:30 น.เนี่ยนะครับแกนนำกปปส.นำมวลชนจากเวทีสีลมกับปทุมวันมาปิดล้อม ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นที่ทำการของบริษัท SC Asset Corporation จำกัด ในภารกิจที่มวลชนระบุว่าต้องการจะตัดน้ำเลี้ยงของกลุ่มบริษัทในเครือตระกูลชินวัตร ปิดล้อมด้านหน้าอาคารและปิดเส้นทางบริเวณฝั่งขาเข้าและถนนหนึ่งช่องทางวิภาวดี แต่ไม่มีการบุกรุกเข้าไปในตัวอาคารแต่อย่างใด ก็สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัย โดยระบุนะครับว่าสามารถที่จะทำให้หุ้นชินวัตรตกลงหลายจุดด้วยกัน ไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับท่านผู้ชมครับที่อาคารชินวัตร3เนี่ยนะฮะ ก็คือพนักงานก็เดินทางกลับเนี่ยนะฮะผู้ชุมนุมก็เปิดทางให้พนักงานในตึกชิน3ออกจากอาคารนะครับ ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยน้องไบรท์
ก็จะเอาถุงขยะนะคะมาวางเอาไว้ที่ด้านหน้าอาคาร จากนั้นแกนนำก็พามวลชนเดินทางกลับเวทีที่ตั้งก็คือที่ปทุมวันกับที่สีลมค่ะ ก็บอก 24 กุมภาพันธ์คือวันจันทร์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ใช้ขยะต่างๆเอามาปิดหน้าประตูเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยระบุในทำนองว่าให้อยู่กับสิ่งสกปรกหรือว่าขยะ ส่วนขบวนของพระพุทธอิสระน้องไบรท์ไปที่โรงแรม SC Park
แล้วก็ประกาศว่ามวลชนจะให้ค้างคืนอยู่ที่ SC Park นี่แหละค่ะบอกเตรียมจองห้องพักเพิ่มเอาไว้ด้วยสำหรับกลุ่มชาวนาที่กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพจะได้พักผ่อนกันหลวงปู่พุทธอิสระพอเดินทางมาถึงก็เดินมาที่ประตูด้านหน้าโรงแรมนะคะแต่ว่าทางผู้จัดการโรงแรมไม่อนุญาตให้หลวงปู่เข้าไปข้างในหลวงปู่ก็เลยแจ้งว่าจองห้องพักเอาไว้แล้ว10ห้องชำระเงินค่าห้องพักเอาไว้แล้วด้วยและก็เอาใบเสร็จออกมาแสดง แล้วก็บอกว่านอกจาก10ห้องที่จองแล้วจ่ายเงินแล้วเนี่ยยังจะขอจองห้องสัมมนาเพิ่มด้วยจะจัดเป็นเวทีสัมมนาในหัวข้อทุกข์ของชาวนาที่โดนรัฐบาลโกงแล้วก็บอกว่าอยากจะให้ชาวนาได้นอนพักสบายๆก็ปรากฏว่าทางผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม SC Park ก็แจ้งนะคะว่าคงจะต้องขอปิดการให้บริการที่โรงแรมกับหลวงปู่เพราะว่าแขกที่มาเข้าพักคนอื่นๆเนี่ยเกิดความตกใจกลัวหลวงปู่ก็ยังยืนยันว่าจะเข้าพักแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอจองห้องพักทั้งหมดเลย แต่ผู้จัดการโรงแรมก็ยังยืนยันว่าจะปิดให้บริการกับหลวงปู่นะคะหลวงปู่ก็เลยเรียกค่าเสียหายและค่าเสียเวลาเป็นเงิน 120,000 บาทก็คือเป็นค่าน้ำมันรถ40 คันรถบัส8 คัน โรงแรมก็จะออกเป็นเช็คให้หลวงปู่บอกขอเป็นเงินสดเท่านั้นผู้จัดการโรงแรมก็ไปเอาเงินสด 120,000 มาจ่ายให้หลวงปู่จนครบนะคะจากนั้นหลวงปู่ทวงเงินค่าจองห้องพักบอก 4,200 ที่จ่ายไปก่อนหน้านี้ล่ะในเมื่อจ่ายไปแล้วแต่ไม่ได้พักทางผู้กำกับโรงพักวังทองหลางก็เลยควักกระเป๋าจ่ายให้หลวงปู่ไป 4,000 นะคะหลวงปู่ก็เคลื่อนมวลชนกลับเวทีแจ้งวัฒนะค่ะ ฟังเสียงนะคะในช่วงการเจรจากับทางผู้จัดการโรงแรมค่ะ
ให้คุณเอาออกคุณเอาออกเองฉันไม่ได้บังคับคุณคุณเจตนาของคุณเอง แล้วบอกฉันว่าคุณจะชดเชยค่าเสียหายฉันเท่าไหร่ จะปิดโรงแรม คุ้มครองผู้บริโภคแต่ว่าฟ้องแล้วนานกว่าได้ตังค์เอาตรงนี้ก่อนว่าคุณจะรับผิดชอบยังไงกับสิ่งที่คุณกระทำกับลูกค้าเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไงจองแล้วก็บอกว่าปิดโรงแรม แต่กลัวเราจึงปิดโรงแรมด้วยสาเหตุ ไม่ใช่เพราะ ไม่รับแขกทั้งหมดแล้วก่อนหน้านี้ทำไมรับก่อนที่เราจะมา ก่อนที่ชาวนาจะมาทำไมคุณยังรับแขกอยู่ เนี่ยคุณ ก็ยินดีชำระให้ เอาเถอะลูกพอตบมือจบทุกสิ่ง แค่นี้แหละ เราก็ต้องใจกว้างไงบอกแล้วเดี๋ยวเราไปหาโรงแรมเสวนาใหม่
ขอเป็นพวกใครหัวใจเดียวกัน
ขอบคุณมากครบลูก120,000 บาท เราก็ได้ค่ารถกลับ ที่จ่ายไปก็ไม่เสียหายอะไรก็ขออภัยกับความเดือดร้อนที่เขาอาจจะเข้าใจเราไม่ได้
นะครับ